เอย yo what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้ผมจะพามารีวิวรถคลาสสิกเข้าใหม่นะครับลูกค้า เป็นรุ่น GPX Legend 250 Twin นะครับผมนะ คันนี้มีของแต่งมาให้รอบคันสวยๆ และสภาพกริบๆแบบนี้เลยครับลูกค้าเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันหน่อยนะ อย่างแรกเลยนะครับผมนะชุดสีตัวรถนะฮะลูกค้าเป็นสีดำเงานะฮะสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 250 cc ครับผมเป็นระบบหัวฉีดแล้วนะคันนี้ได้มาถึง 2 สูบเลยนะฮะท่อเป็นท่อแต่ง เป็นปลายของ Akrapovic นะครับลูกค้าเสียงโคตรลั่นโคตรเพราะเลยโช้คเดิมจากโรงงานเป็นโช้ค YSSG Series ครับคันนี้มีเบาะแต่งมาให้ทำท้ายแต่งมาให้นะฮะมีไฟหลังแต่งสวยๆกริบๆแบบนี้เลยครับลูกค้าและส่วนตรงนี้นะฮะเป็นชุดแฮนด์แต่งนะครับผมสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูเลขไมล์กันหน่อยนะฮะเลขไมล์เจ้าคันนี้อยู่เพียง 13,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับลูกค้านะมีสายถักมาให้ด้วยนะครับผมตรงนี้เลยนะคันนี้เป็นระบบดิสหน้าคู่นะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับลูกค้าไฟหน้า LED แล้วนะครับผมรถสวยกิบๆมากๆเลยนะฮะนี่นะฮะชุดสีฝั่งนี้กิบๆเลยนะครับผมเครื่องยนต์นะฮะเดิมๆแห้งๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะฮะ สตาร์ทง่ายๆเลยครับลูกค้าโอ้โหท่อโคตรลั่นเลยโซ่สเตอร์สะอาดกริบครับระบบไฟติดครบเลยนะทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะรถพร้อมขับขี่เลย ประมาณนี้เลยนะฮะ ท่อเสียงโคตรเพราะโคตรลั่นเลยนะฮะหากใครสนใจรถสวยๆสไตล์คลาสสิกแบบนี้รีบมาจับมาจองกันได้เลยนะฮะเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ